เล่นน้ำ อยากเล่นน้ำใจจะขาดแล้ว เย็นไหม เล่นน้ำแข็ง ต้องเล่นเย็นๆ ชอบเล่นเย็นๆ แม่เย็นนะเนี่ย หนาวมากเลย น้ำแข็งไม่ต้องคาบออกมา ก็เล่นดีๆ เล่นดีๆ เย็นไหมล่ะทีเนี้ย หนาวไหมทีเนี้ย เล่นน้ำแข็งมันก็หนาวสิ ไปแล้ว ไปแล้ว ลงมา มาเล่นใหม่เร็วๆ มาเล่นใหม่เร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ ลงมาเนี่ย มา ลงมา เอามาเล่น มาเล่นใหม่เร็วๆ เห็นไหมเนี่ย มาลงมา มาลงมา เร็วๆ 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 ลงมาเร็วๆ ลงมาเร็วๆ อ่ะ ลงมา เอ๊ะ เอ๊ะ เร็วๆ เร็วๆ อู้ เย็นมากเลย หนาวมาก เย็นชื่นใจมากเลย อ่ะ ลงมาเร็วๆ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้จะลงมาแล้ว ใกล้จะลงมาแล้ว เอานะ มาแล้ว จะเล่นน้ำแล้ว อยากเล่นน้ำ เอาเร็วๆ นกอยากเล่นน้ำแล้ว นี่ไง ลงมา น้ำเย็นด้วย เอาลงมาเร็วๆ เร็วๆ เร็วๆ เอา เอา เอาลงมา แม่ไม่เอาไปส่งนะ ขันทองปวดแขน ทำไม ลงมาเล่นเอง ไม่ต้องไปสั่นขนข้างบนเลย ไม่ ลงมาเอง ปวดแขน เร็วๆ แม่เททิ้งนะ ถ้างั้นอ่ะ เออ ฮะ โอ้ย ก็เล่นดีๆ เล่นดีๆ เอาเร็วๆ เล่นดีๆ จะเล่นก็เล่นดีๆ อย่าลีลา ลีลาก็ไม่ต้องเล่น พอแล้ว